สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้นข้าวสุปรียา มีข่าวดีมาบอกต่อกันอีกแล้วค่ะ และขอบอกเลยว่านี่เป็นโอกาสพิเศษที่แฟนๆลูกทุ่งไม่ควรพลาด เพราะน้องต้นข้าวกำลังจะได้พบกับศิลปินลูกทุ่งชายระดับตำนาน ผู้ที่อยู่ในวงการมานาน มีผลงานเพลงดัง ๆ มากมาย ที่ใครฟังก็ต้องร้องตามได้แน่นอน และที่สำคัญนี่จะเป็นครั้งแรกที่ต้นข้าวจะได้เจอกับศิลปินท่านนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เพราะต้นข้าวยังจะได้ร่วมงานกับศิลปินอีกเกือบ สิบ ชีวิต จากค่าย โฟร์ เอส Thailand ค่ายเพลงลูกทุ่งชื่อดังที่สร้างความสุขให้แฟนเพลงมาอย่างยาวนาน และล่าสุดค่ะ ทั้งเพจของค่าย โฟร์ เอส Thailand ก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวให้แฟนเพลงเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยค่ะ โดยในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ จะมีงานใหญ่เกิดขึ้นที่วัดพัวตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นงานฉลองกฐินสามัคคี ที่ปีนี้จะไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะจะมีการแสดงสุดพิเศษจากรำวง โฟร์ เอส Combo ที่ขนทีมศิลปินมากันแบบจัดเต็ม นำทีมโดย แจ็คธนพล นักร้องลูกทุ่งชายในตำนาน ที่หลายคนรู้จักกันดีในฐานะ เจ้าของเสียงร้องเพลงฮิตอย่าง คนที่รอคอย คนแบกรัก จดหมายลาจิ๋ม ชีวิตช่างเชื่อม เมียใครกันละหว่า และอีกหลายบทเพลงที่โด่งดังจนกลายเป็นอมตะไปแล้วค่ะ บอกเลยว่าแค่ได้ฟังคุณแจ็คธนพลร้องสดๆต่อหน้า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากมากๆแล้วนะคะ แต่ไม่หมดแค่นั้นเพราะครั้งนี้ยังมีทีมศิลปิน โฟร์ เอส Combo มากความสามารถ มาร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนี่ศรีสเรน นมสด โฟร์ เอส กอล์ฟ โฟร์ เอส เกวลีศรีวิไล หมอนทอง โฟร์ เอส เสนาฟ้าสว่าง แต่ไฮไลท์พิเศษอีกอย่างที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ น้องต้นข้าวสุปรียาของเราค่ะ ที่ครั้งนี้จะขึ้นเวทีในฐานะศิลปินรับเชิญ และจะมาร่วมกิจกรรมสุดสนุกกับพี่ๆศิลปิน เรียกได้ว่าเป็นทั้งความท้าทายและความสนุกสนานที่แฟนคลับไม่ควรพลาดจริง ๆ ค่ะ บรรยากาศของงานน่าจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และแน่นอน เสียงเพลงลูกทุ่งที่เราคุ้นเคยและผูกพันค่ะ เพราะนอกจากการแสดงบนเวทีแล้ว ยังมีโอกาสที่แฟน ๆ จะได้พบปะพูดคุย และถ่ายรูปกับศิลปินที่ชอบอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องต้นข้าว หรือแฟนเพลงของพี่แจ็คธนพล รวมถึงแฟน ๆ ค่าย โฟร์ เอส Thailand อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ งานนี้รับรองว่าอบอุ่นหัวใจแน่นอน และสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักต้นข้าวสุปรียาดีพอ เราขอแนะนำให้รู้จักเธอให้มากขึ้นอีกนิดค่ะ ต้นข้าวเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงใส ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และพลังในน้ำเสียง ถึงแม้จะยังเป็นศิลปินรุ่นใหม่ แต่ความสามารถของเธอก็ไม่น้อยหน้าใครเลย ด้วยสไตล์การร้องที่มีเอกลักษณ์ และบุคลิกที่น่ารักเป็นกันเองทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักและครองใจแฟนเพลงมากขึ้นเรื่อยๆ การได้มีโอกาสขึ้นเวทีร่วมกับศิลปินในตำนานอย่าง แจ็คธนพล และเหล่าศิลปินจากค่าย โฟร์ เอส ไทยาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในเส้นทางของต้นข้าวเลยนะคะ เพราะไม่ใช่แค่ขึ้นไปร้องเพลงเท่านั้น แต่เธอยังจะได้เรียนรู้และซึมซับประสบการณ์ตรงจากรุ่นพี่ศิลปินอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญน้องต้นข้าวเองก็ตื่นเต้นไม่น้อยนะคะ เพราะเธอบอกว่าเธอเองก็เป็นแฟนเพลงของพี่แจ็คธนพลมาตั้งแต่เด็กๆ เพลงคนแบกรักนี่เธอร้องตามได้ทุกคำเลยค่ะ ส่วนบรรยากาศของงานในวันนั้น ขอบอกเลยว่านอกจากจะเต็มไปด้วยความสนุกแล้ว ยังอบออกไว้ด้วยกลิ่นอายของความสามัคคีจากพี่น้องประชาชนในชุมชนด้วยค่ะ เพราะนี่คืองานบุญที่รวมใจผู้คนมากมายมาร่วมกันสร้างกุศล ทั้งถวายผ้ากฐิน ฟังธรรม และร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ผ่านบทเพลงลูกทุ่ง และรำวงย้อนยุคที่หาฟังได้ยากในปัจจุบัน ใครที่คิดถึงบรรยากาศงานวัดในสมัยก่อน เสียงเพลงจากเวทีลูกทุ่ง การละเล่นพื้นบ้าน และความเป็นกันเองของผู้คนรอบๆตัว บอกเลยค่ะว่าที่นี่คุณจะได้สัมผัสทุกอย่างครบถ้วน และที่สำคัญทางค่าย โฟร์ เอส Thailand เองก็ได้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับแฟนเพลงด้วยนะคะ ทั้งกิจกรรมหน้าเวที ของรางวัล และโอกาสในการพูดคุยกับศิลปินแบบใกล้ชิด อย่าลืมเตรียมกล้อง เตรียมใจ และเตรียมเสียงเชียร์ไว้ให้พร้อมนะคะ และที่พิเศษยิ่งกว่า คืองานนี้เป็นงานบุญด้วยค่ะ งานฉลองกฐินสามัคคี ซึ่งเป็นประเพณีไทยที่งดงามและมีความหมาย เชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญ ร่วมฟังเพลง และร่วมสร้างความสุขให้กับชุมชนไปพร้อมกันค่ะ งานดีแบบนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่า งานรำวง โฟร์ เอส Combo พร้อมศิลปินลูกทุ่งระดับตำนาน และน้องต้นข้าวสุปรียา จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ณ วัดพัวตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มาร่วมสนุกกันให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วพบกันที่งานค่ะ
พ่อพ่ แม่แม่จ๋า ถ่ายรูปกับหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ มาเลยชูไม้ชูมือหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูนับเนาะเดี๋ยวหนูนับนับนับหนึ่งสองสามแล้วถ่ายเฮพร้อมกันนะคะ เอ่อนั่งดีไหมจ๊ะนั่งดีไหมอ๋อขออนุญาต ถ้าใส่แล้วจะนั่งไม่ได้ ใส่ดีไหมคะ ใส่ เดี๋ยววางไว้ก็ได้ค่ะนั่งไว้เนาะนั่ง วางไว้ก็ได้ค่ะ หนูขอเก็บภาพโอ้ยป้าฝนน่ารักจังเลยเอาวางไว้เหรอคะ หนึ่งโอ้ พร้อมยังจ๊ะ พร้อมแล้วนะ ไปหนึ่งสองสามเย้ ขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ได้ไหมได้แล้วขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้มีความสุขที่สุดเลยนะคะ วันนี้ ต้นข้าวต้องขอกราบขอบพระคุณ แฟนเพลงทางบ้านด้วยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะแฟนเพลง จังหวัด สมุทรสาคร แฟนเพลงชาวกระทุ่มแบนทุกท่านวันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า
ปรบมือดังๆกับต้นข้าวสุปรียาครับผม นี่คือเพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่งไทย ยังไงแล้วฝากให้กำลังใจนะครับสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับให้ก้าวเดินในเส้นทางของดนตรีเส้นทางของเสียงเพลงเส้นทางของลูกทุ่งนะครับไปตราบนานเท่านานครับจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังใจจากทุกๆท่านครับวันนี้นะครับพวกเราทีมงานสอนสุวรรณโชว์